มาดูข้อที่ 10 ลูกข้อที่ 10 สังเกตว่า U จะใหญ่ที่สุดนะครับ U จะใหญ่ที่สุด ข้อใดมีจำนวนสมาชิก 2 ตัว 2 สมาชิกคือ 2 ตัว มาไล่กันครับ ข้อ A intersect B A มีอะไรบ้าง A มี 2 intersect เนาะคือเอาส่วนที่ซ้ำถูกไหมครับ เอาส่วนที่ซ้ำตรงนี้ A มี 0 2 4 6 8 B มี 1 3 5 7 มีตัวไหนที่ซ้ำกันไหม ไม่มีตัวที่ซ้ำเลยครับ ไม่มีตัวที่ซ้ำเลยนะ ดังนั้น A intersect B ตัวนี้เท่ากับเซตว่างครับ ไม่มีตัวที่ซ้ำนะครับ ไม่มีตัวที่ซ้ำ ส่วน B union C ครับ B คือมีอะไรบ้าง B ก็มี 1 3 5 7 union C ก็มีอยู่ 3 4 5 6 ทีนี้สังเกตว่ามี 3 กับ 5 ที่ซ้ำกันใช่ไหม เธอก็เอา 3 กับ 5 เอา 3 กับ 5 มาเขียนใส่ช่องตรงกลาง 3 กับ 5 และสังเกตว่า A union B เนี่ย B union C เนี่ย มันจะต้องเอาทั้งหมด เอาทั้งหมดเลย ทั้งวงกลม B วงกลม C เอาทั้งหมดเลย จะสังเกตว่าสมาชิกเนี่ย มันจะมีทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะครับ อันนี้มีอยู่ 6 ตัว ส่วนข้อนี้ฮะ 6 ตัวได้ไงนับ 1 2 3 4 5 6 แบบนี้ไง แล้วก็ C intersect A ทีนี้เขาบอกว่าไม่เอาใน C C มีอะไรบ้าง มี 3 4 5 6 ไม่เอาใน C 3 4 5 6 ไม่เอาใน C intersect กับ A intersect กับ A A คือตัวนี้ A คือไม่เอาใน C เนาะ ครูเขียนอันนี้คือ C ใช่ไหม ครูเขียน C prime เลยดีกว่า ถ้าไม่เอาใน C มีอะไรบ้าง ถ้าไม่เอาใน C ก็จะมีเลข ให้ยึดที่เอกภพสัมพัทธ์นะลูก ยึดที่เอกภพสัมพัทธ์นี้นะ ก็จะกลายมี 0 1 2 7 8 C prime มีเท่านี้ แล้วก็ A มีเท่ากับ 0 2 4 6 8 สังเกตว่ามันจะมีตัวที่ซ้ำกันอยู่นับ 1 ตัว 2 ตัว มี 8 ซ้ำอีก แสดงว่ามี 0 2 8 0 2 8 ที่ซ้ำ ดังนั้น A prime intersect พูดผิด C prime intersect A จะมีสมาชิกอยู่ 3 ตัวนะครับ นับตรงกลางเนาะ intersect นับตรงกลางนะครับ ส่วนข้อนี้ครับ ข้อที่ 4 ก็คือเอา A ไปลบกับ B ก่อน A เป็นตัวตั้ง A ตัวตั้ง อ่ะครูตั้งแบบนี้เลยนะ A เป็นตัวตั้ง นี่คือ A 0 2 4 6 8 ลบด้วย B เป็นตัวมาลบ B มีอะไรบ้าง 1 3 5 7 1 3 5 7 ทีนี้สังเกตว่า A เป็นตัวตั้ง 1 ไปลบใครได้ไหมข้างบนไม่ได้ 3 ลบใครได้ไหมไม่ได้ 5 ลบใครได้ไหมไม่ได้ 7 ลบใครได้ไหมก็ไม่ได้ ดังนั้น A ก็มันก็จะเหลือเท่าเดิม ดังนั้นผลรวมเท่ากับ ผลลบเท่ากับ 0 2 4 6 8 เพราะตัวด้านบนไม่ถูกลบไปเลย ไม่ถูกตัว b อ่ะลบนะครับ ก็เลยเหลือเท่าเดิม แล้วก็ไป intersect กับ c เขียนก่อน a ลบ b มีอยู่เท่ากับ 0 2 4 6 8 แล้วก็วงกลมของ c มีอะไรบ้าง c มี 3 4 5 6 3 4 5 6 สังเกตว่าจะมีตัวซ้ำกัน มี 4 กับมี 6 4 กับ 6 เอามาเขียนตรงกลาง 4 กับ 6 เอามาเขียนตรงกลาง เมื่อมาเขียนตรงกลางแบบนี้ปุ๊บ เขาบอกว่า intersect ก็คือเอาแค่ตรงกลาง ดังนั้นข้อนี้มีคำตอบอยู่ 2 ตัว ข้อนี้เลยตอบข้อที่ 1 ครับ มีสมาชิกอยู่ 2 สมาชิกแค่นั้นนะ ดังนั้นเรื่องของตัวนี้หนูทำความเข้าใจให้ดีๆนะ ทำความเข้าใจดีๆนะครับ ทำความเข้าใจดีๆนะ แล้วก็กด stop แล้วก็ค่อยไปลองทำข้อ 11 เอง ถ้าดูแล้วไม่ได้นะครับ โอเคนะ ดูข้อนี้เขาบอกว่า a ลบ b เท่ากับนี้ คือ a ตั้งลบด้วย b เท่ากับตัวนี้ b ลบด้วย a เท่ากับตัวนี้ a union b เท่ากับตัวนี้ A intersect B เป็น subset ของเซตใดต่อไปนี้ ก็คือเธอต้องหา A intersect B มาให้ได้ก่อน ทีนี้ไปดูนิยามนี้ มันมีอะไรที่ช่วยได้ไหม ไม่มีนิยามการลบเลยเหรอ นี่ไง A ลบ B เท่ากับ A intersect สิ่งที่ไม่อยู่ใน B เอางี้ก็ได้ลูก อ่ะครูจะพาไล่จากรูปเนาะ เอา A ลบ B A ลบ B นี่คือวงกลมของ A นี่คือวงกลมของ B A ลบ B คือสิ่งที่อยู่ในสี mark สีเขียว ผลลัพธ์ที่ได้คืออยู่ใน mark สีเขียวตรงนี้ นี่คือ A ลบ B มีตัวเลขที่เขียนลงไปได้คือตัวเลข 0 1 3 แล้วก็ B ลบ A ก็จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับสี mark สีเหลือง mark สีเหลือง มีตัวเลขก็คือ 2 4 6 2 4 6 ทีนี้สังเกตว่า A union B คือเอาทุกตัว มันเอาทุกตัวนะ เอาทุกตัว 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 เอาทุกตัวเลย เอาทุกตัวเลย ก็คือเธอรู้อยู่แล้วว่า ถ้ามันมีอยู่ฝั่งเนี้ย ก็คือมี 0 1 3 ฝั่งเนี้ยมี 2 4 6 แสดงว่าตัวที่ซ้ำกัน คือสิ่งที่โผล่มาจากสิ่งที่ไม่มี 3 4 5 มี 5 แล้วก็มี 7 นะครับ เพราะเขาบอกว่า A union B จะต้องเท่ากับตัวนี้ และ A intersect B คืออยู่ตรงกลางครับ ก็คือ A intersect B เนี่ยจะเท่ากับ 5 แล้วก็ 7 5 แล้วก็ 7 เนี่ย เวลาไปดูสับเซตมาเขียนวงเล็บปีกาเซตของ 5 กับ 7 เนี่ย มันเป็นสับเซตของข้อไหน ก็คือข้อไหนคือมี 5 กับมี 7 อยู่ในนั้นด้วย ข้อนี้ไม่มี 7 ข้อนี้ไม่มี 7 ข้อนี้มี 5 มี 7 ข้อนี้ไม่มี 7 ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ 3 ดังนั้นการเขียนแผนภาพนี้หนูพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวข้องกับ A ลบ B B ลบ A A union B และ A intersect B ให้ชัดเจนก่อน ให้ชัดเจนก่อนนะ ข้อสอบโอเน็ตจะออกประมาณนี้ครับ ทำความเข้าใจให้ดีนะ ส่วนข้อ 12 เธอ stop ข้อ 11 ไว้ แล้วมาดูข้อ 12 สังเกตว่าข้อนี้ดูให้ดีนะ มันจะเริ่มเขียนผิดแปลกขึ้นมา อันนี้มองเป็นสมาชิก 1 ตัว อันนี้มองเป็นสมาชิก 1 ตัวนะครับ ซึ่งสังเกตว่าใน A ไม่มีนะ ไม่มีแบบตัวด้านล่างนะ มันจะเริ่มเหมือนกันอยู่ที่ 6 7 8 ทีนี้เธอมาดู A ลบ B เป็นเซตว่าง คือ 6 8 ถ้าลบกันมันตัดกันอยู่แล้ว ทีนี้ A เป็นตัวตั้ง B มันไม่สามารถไปลบอะไร A ได้เลย ข้อนี้ผิด เพราะ B ตัวเนี้ยมันมีสมาชิกเป็นก้อนนี้ ให้มองเป็นก้อนนะลูก ให้มองเป็นก้อนนะ ซึ่งมันไม่มีซ้ำกับด้านบนเลย ไม่มีตัวซ้ำ ไม่มีตัวซ้ำ เลยทำให้อันนี้มันลบกันไม่ได้ ข้อนี้จะตอบเป็น 1 2 3 4 5 นี่ครับ นี่คือผลลบที่ได้นะครับ ไม่ใช่เซตว่างจำนวนสมาชิกของ power set B ลบ A B ลบ A ก็คือเอา B เป็นตัวตั้ง ตัวนี้ก็จะตัดกัน และ B ก็จะเหลือตัวนี้ เพราะว่า A มันไม่มีสิทธิ์มาลบได้ มันไม่มีตัวที่เหมือน ก็เลยมาลบ B ไม่ได้ เมื่อลบ B ไม่ได้ B ก็จะมีคำตอบ B ลบ A ก็จะมีคำตอบอยู่ 2 อันก็คือ 1 2 แล้วก็ 3 4 5 ทีนี้มีสมาชิกอยู่ 2 ตัวถูกไหมครับ สมาชิกอยู่ 2 ตัว power set B ลบ A ก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 2 หรือเท่ากับ 4 ตัว ข้อนี้มันบอกว่ามีแค่ 2 ตัว มันเลยผิดครับ จำนวนสมาชิกของ power set นะครับ power set นะ ข้อ 2 ก็ผิดครับ ข้อที่ 3จำนวนสมาชิกของ A ลบ B union B ลบ A เป็นจำนวนคู่ A ลบ B มันมี 1 2 3 4 5 บวกกับ 2 อันเป็น 7 มันเป็นจำนวนคี่ครับ A intersect B คือเซตของจำนวนนับที่มีค่ามากกว่า 5 intersect ก็คือเอาจำนวนที่ซ้ำกัน จำนวนที่ซ้ำกันก็คือมันจะเริ่มซ้ำกันที่ 6 7 8 แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ ข้อนี้ก็เลยตอบถูกต้องครับ เพราะมันมากกว่า 5 นะ 6 มันมากกว่า 5 นะครับ ตอบได้เนาะ เพราะ intersect คือส่วนที่ซ้ำกัน ดังนั้นครูขอฝากให้นักเรียนลูกไปทำความนิยามเข้าใจคำว่า intersect union แล้วก็การลบกันให้แม่นนะครับ แล้วก็ทำเรื่องสรุป วันนี้จะถึงแค่ตอนนี้นะ ขอให้หนูเคลียร์ๆก่อน แล้วค่อยเดินตอนต่อไป เพราะตอนต่อจากนี้สนุกแน่นอน สนุกแบบเครียดๆเลยลูก ที่มันออกข้อสอบ PAT 1แล้วมันไม่ได้ง่ายเลย แต่มันยากด้วยนะครับ ขอให้หนูเข้าใจความหมายให้ดีนะ การคำว่า union intersect การลบกัน แล้วก็เอกภพสัมพัทธ์ โอเค สู้ๆ